ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสู้คู่สู้คนเด้อครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับพี่น้องครับผมวันนี้ เรากำลังจะเดินทางไป ช่วย งานแต่งบ่าวเบียร์ธาตุพนมนะครับผมบ่าวเบียร์ธาตุพนมนะครับถือว่า เป็นพี่ชายบูมน้อยนะครับผมที่รักนะครับผมจะ เข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วนะครับจะเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วเพิ่นสิได้อัน ปั้มลูกแล้วนั่นนะกับครูติ๋วสาวบ้านนา <laughs> นะครับผมวันนี้ มากับพลขับเหมือนเดิมนะครับบูมน้อยมีแฟนขับนี่แหละแฟนขับตัวจริงก็คือแฟนขับรถ <laughs> นะครับขอบพระคุณกระเป๋าสวยๆ จากพี่น้องเยอรมันนะครับโอ้ยกระเป๋าใหม่คิ้วคิ้ว คิ้วกินกระเป๋าใหม่พี่น้องครับผมโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับขอบพระคุณนะครับ นะครับขอบพระคุณพี่น้องเยอรมันด้วยนะครับผมเสร็จแล้วเราก็จะ เดินทางไปกันเลยนะครับผมเจอกันที่ ธาตุพนมนะครับ เดินทางมาจนค่ำพี่น้องครับผมใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงบ้าน พี่บ่าวเบียร์แล้วนะครับผม ป้าจนค่ำแหมพี่น้อง เอ้ย ไม่กล้าขับเร็วนะครับผมขับ20-40 <laughs> จะถึงแล้วนะครับ โอเคครับพี่น้องครับผมหอดแล้วเมหนาข่อยคือเหลืองอุยหุยแถวบันนี้ <laughs> ถึงแล้วครับพี่น้องครับผมถึงบ้านพี่บ่าวเบียร์แล้ว วันนี้มางานแต่งด้วยแล้ววันนี้เป็นวันพิเศษ นะครับ วันเกิดของพ่อบุ๋ม นะครับ ไม่ใช่พ่อบูมนะพี่น้องพ่อบุ๋มเป็นพ่อของพี่บ่าวเบียร์ธาตุพนมนะครับบูมน้อยก็ได้นี่นะครับ ได้นมนะครับผมมาให้นะครับไม่รู้ว่าจะให้ของขวัญอะไรเนาะนะครับพอดีฉุกละหุกนะครับก็เลยคิดว่า เป็นนมนี่แหละครับที่จะให้พ่อได้ดื่มบำรุงนะครับสุขภาพนะครับผม นะครับโอเคพี่น้องเดี๋ยวบุ๋มไปลงไปก้อนมาเนี่ยลงรถแป๊บ ผู้ได้ลองเพลงอีกเนาะบานนี้ ถึงแล้วครับ นี่เห็นมอ นี่ข้างในจะเป็นบ้านพี่บ่าวเบียร์แล้วกันเขากำลังอ่านกางเต็นท์กันแล้วก็เตรียมงานกันนะครับถามว่าวันนี้มาทำไม ก็คือพี่หมวยก็มาทำกับข้าวนะครับ พี่หมวยมา